ฮอลลีวูดเกมไนท์ไทยแลนด์
ทั้งหมดเนี่ยนะครับมันคือชื่อละคร ผมเริ่มที่ซาร่าก่อนเลยซาร่าเนี่ยเป็นผู้ที่รู้ทุกอย่างเลย
จริง
ซาร่าครับ ผมจะมีความหมายมาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วคุณเอามารวมเป็นชื่อละครให้ได้
ละครในประเทศไทย
อินเดียโอ้ยอินเดียโอ้ย
ละครศรีลังกา ท่อนสูงท่อนสูง
ไม่ครับไม่ครับ
มีอะไรกันมีอะไรกัน
มีอะไรกันมีเพศสัมพันธ์ถูกต้อง
ทร
มีเพลงฝรั่งไหมมีเพลงฝรั่งไหม
มีท้ายๆประมาณเพลงที่สิบเก้า และมันไม่ใช่ฝรั่งร้องด้วย Too much so much very much
เจ้าคนกรุงคอยเสียนเจ้าหล่ออายายะอายายะ
ไปไป
สักเดียวเป็นแล้วมันก็เลยแต่แต่แต่มันบอกคืนนี้อยากได้แฟนแล้วนี่ต้องทำยังไง
เมลอน
ตัวแม่แล้วไงใครแคร์เพราะงานนี้มันแพ้กันไม่ได้
ผัดไทยสักจานเบิกบานหัวใจปั๊มหม้อไฟต้องกินให้ได้ต้องคราวนี้เป็นพะโล้ชิ้นโตเนื้อแน่นอย่างดีข้าวจานละจีไปเจ็บที่ใจไล่แต่กินเศร้า
กินจุ๊บจิ๊บกินจุ๊บจิ๊บ
เพียงแค่มองในตาก็รู้ว่าเราชอบกันแต่เราสองคนต้องเก็บมันไว้ อดทนเก็บความในใจ แล้วรอแค่วันเวลา ให้มันหมุนช้าๆแบบนี้ไปกันมา อดทนเก็บความในใจ แล้วเรียนรู้กันและกัน
พรุ่งนี้ไม่สาย
เรามีความมั่นใจ ให้เรามีความ
พรุ่งนี้ไม่สายพรุ่งนี้ไม่
พรุ่งนี้ไม่สายที่จะรักกัน
แหมแหมแหมดูเหมือนค่ำคืนนี้จะไม่ธรรมดาซะแล้วเงินแสนจะเป็นของใครรีบไปลุ้นช่วยพวกเขากันครับ
เดี๋ยวหยุด
ย
โอ้ยโอ้ย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ปาร์ตี้ที่บันเทิงที่สุดในประเทศไทยฮอลลีวูดเกมไนท์ไทยแลนด์ เราก็จะปาร์ตี้กันแบบนี้ทุกวันอาทิตย์หกโมงยี่สิบนาทีทางช่อง สาม แห่งนี้นะครับ เชิญนั่งตามสบายเลยครับผม วงดนตรีที่หน้าตาดีที่สุดในซอยนี้ครับซีสมาย วันนี้เราก็จะมาสวดมนต์กัน สวดมนต์กัน
เยี่ยมเลย
ไม่เรามาปาร์ตี้กันแบบสุดมันเลย ไม่ต้องยั้งไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้น ไม่ต้องยั้งไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้น แขกรับเชิญเซตแรกของเราแก๊งตัวแม่สุดแซ่บนะครับของวงการขอต้อนรับเลยนะครับ ทั้ง สาม ท่านนะครับ คุณซาร่าคุณรัศมีแขและคุณลูกเกด และหัวหน้าทีมของเขาครับคุณออมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณออมทำอาชีพอะไรจ๊ะ
เป็นนักร้องอิสระค่ะ
เฮ้ย
แล้วก็มีร้านกาแฟด้วยค่ะ
มีร้านกาแฟ ชื่อว่าร้านอะไรครับ
ชื่อว่าร้าน Nature Coffee ค่ะ
Nature Coffee อยู่ตรงไหนครับ
อยู่เส้นบางนาตราดค่ะอินเตอร์ลิงก์เป็นตึกเนชั่นเก่าอะค่ะ
กาแฟมาจากไหน
เป็นเมล็ดจากเชียงรายค่ะ
ไปเชียงราย
ใช่ค่ะทางเหนือ
เรามีไร่อยู่ที่เชียงราย
เป็น
ไม่มีค่ะ ต้องต้องขึ้นดอยไปเอาเอง
ไม่ต้องขึ้นดอยเขาจะมีสมมติเขาจะมีชาวเขาชาวอะไรอย่างเงี้ยที่ที่อยู่ที่เชียงรายบาคาเจ้า
แล้วก็ไปซื้อไปซื้อแครอทแต่ที่เขาอยู่บนดอยบนดอยมีพืชผักมากมาย
ใช่
นะคะแล้วคุณชอบผักผลไม้อะไรบ้างไหมคะ
ชอบค่ะชอบชะอมอะไรพวกเนี้ย
อ๋อเหรอชอบชะอมชะอมต้องระวังนะ
ทำไมอ่ะ
กินชะอมแล้วกุ้งมันกลัว
ทำไมอ่ะ
ชะอมกุ้งชะอมกุ้ง
อันนี้ warm อันนี้เป็นแค่ warm
อันนี้ warm up warm up
อยู่อยู่เฉยๆได้ไหมอะอยู่อยู่เฉยๆได้ไหมอะ
มันเป็นออเดิร์ฟซาร่าเขาจะมีมาเรื่อยๆให้เราและขยันด้วยขยัน
เมื่อกี้ดีเมื่อกี้ดี
อ่ะแก๊งที่สองของเราครับแก๊งหนุ่มสาววัยอ้อของเรานะครับขอต้อนรับเลยนะครับทั้งสามท่านนะครับคุณฟอยคุณซีและคุณเกรทวรินทร์
หนุ่มสาววัยอ้อ
หนุ่มสาววัยอ้อ
เราพี่เรายังเป็นหนุ่มสาว
เป็นหนุ่มสาว
สาววัยโอเค
แต่ได้
แต่เราคนอ่ะไม่น่า
หัวหน้าทีมของคุณครับคุณอิมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณอิมทำอาชีพอะไรจ๊ะ
เออเป็น บี ดี Manager ค่ะ
บี ดี นะฮะ
ย่อมาจากอะไร Birthday
Birthday เป็นผู้จัดการวันเกิด Birthday บี ดี
เมื่อกี้ผมคิดอยู่ในใจแต่นี่ออกมาเลย
คือให้ผมชงโง่เองดีกว่า
บี ดี Business ดี
Business ดีอะไร
ดอก
ขายดอกไม้
ขายดอกไม้
ดาวเรือง ดาวเรืองดาวเรือง
ดาวเรืองอ่า บี ดี ย่อมาจากอะไร
Business Development ค่ะ
อ๋อ
ใกล้เคียงใกล้เคียง
ไอ้ น่าจะตั้งใจเรียนนี่เอ๊ะจำอะไรไม่ได้ business นี่ทำธุรกิจอะไร
ทำเกี่ยวกับ Immersive Exhibition นะคะ
เอ้ยไปยากขึ้นเรื่อยๆนะ พูดแต่ละคำฝรั่งยังงงเลย
Immersive Immersive ก็คือเหมือน
immersive
แปลว่าอะไร immersive แปลว่าอะไร
เชิญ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 
Immersive อันนี้เอาขอฉลาดได้ปะ
อะไรนะ
ขอฉลาดได้ปะ
อ่านั่งเลยนั่งเลยอ่านั่งเลยนั่งเลย
เฮ้ย
เยอะเยอะเยอะ
มัน
เห็นใจน้องหน่อย
มันคือเหมือนแบบ exhibition ที่ให้คนได้มีส่วนร่วมกับ art นั้นๆด้วยอะไรอย่างงี้
ว้าว
เป็น real เป็น reality
เฮ้ยจริงป่ะเนี่ย แล้วคุณ happy กับลูกทีมคุณไหม คุณเป็นไวอ้อหรือเปล่าเพราะเนี่ยไวอ้อเราคัดมาเลยนะ
อ๋อเลยอ๋อเลย
โอ้
อย่ารอช้าครับเริ่มกันเลยเกมแรกของเราเห็นอยู่ตรงนี้อยู่แล้วนี่คือปั๊มโป่งดราม่า ผมจะมีคำถามแล้วผมก็จะโยน
ว่าจะควักอะไรออกมาคะ
คำถามคำถามคำถาม
อ๋อ
คุณไม่ต้องกลัวว่ามันจะใหญ่กว่าคุณหรอกครับคุณรัศมีแข
โอ้โห
อันนี้นะครับผมจะมีคำถามมาให้ถ้าเกิดว่าคุณสามารถตอบถูกได้คุณไม่ต้องขึ้นมาผมก็ไล่ไปเรื่อยๆใครที่ตอบผิดหรือไม่ทันเวลาต้องมาปั๊มหนึ่งทีเราจะเล่นกันจนกว่าใครก็แล้วแต่ที่ปั๊มแล้วลูกโป่งแตกทั้งหมดเนี่ยนะครับมันคือชื่อละคร ซึ่งหูยพวกเราดีใจดูละครกันหมดทุกคนเลยผมเริ่มที่ซาร่าก่อนเลยซาร่าเนี่ยเป็นผู้ที่รู้ทุกอย่างเลย
จริง
ซาร่าครับ
ตะกี้ยังรู้ดีเลย immersive อะ
immersive ยังรู้ดี
ทีนี้ต้องรู้ละ
อันนี้เป็น immersive ก่อนได้ปะ
ผมจะมีความหมายมาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วคุณเอามารวมเป็นชื่อละครให้ได้
ค่ะ
เอาความหมายมารวมเป็นชื่อละคร
ถูก
นี่คือเอาจริงแล้วใช่ไหมฮะ
เอาจริงแล้วนะ
เอาจริงเลยเอาจริงเลย
เป็นละครในประเทศไทย
พร้อม
โอ้
โอ้ย
อินเดีย
โอ้
โอ้ย
อินเดีย
ศรีลังกา
เออศรีลังกาปาปัวมั้งก็เอาในไทยนี่แหละแค่นี้ก็
นั่งตรงนี้เลย
นั่งตรงนั้นคุณฟังผมนี่คือละครชื่อว่าอะไร
โอเค
คู่กับภรรยา ฟาดเครื่องหมาย
สามีตรีตรา
ถูกต้อง คุณเห็นไหมครับว่าเขา immersive มากๆอันนี้ได้เลยนะรอดไปคนต่อไปครับคุณฟอยครับ
ครับ
ของเหลวสีแดง งูใหญ่ของจีน
เลือดมังกร
เลือดมังกรถูกต้อง
สองพยางค์ไงได้อยู่
คุณรัศมีแขครับ
ทุกคนใจเย็น
ฉันรอดแล้ว
ไม่คุณนะใจเย็นๆไม่คุณนะใจเย็นๆ
มีเจ็ดชั้น ไม่ตรง
สวรรค์เบียง
สวรรค์เบียงโอเค
เออ
น้องซีน ใช้ซื้อของใช้พูดวิญญาณ
ฮะเงินปากผี
เงินปากผี โอ้ย
เอาละ
บอย
คนเล่นละครเนี่ยอย่างนี้
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วแม่
เอาละ มาละ
กดดันเลยอะ
มาแม่มา
โอเค
แม่มา
การแข่งขัน
ไม่โก
หมอดูฟันธง หักหลัง การแข่งขัน
สู้ฟัดวิ่งสู้ฟัด
การแข่งขัน
วิ่งสู้ฟัด
ฮะ การแข่งขันหมอดูฟันธง หักหลัง
อะไรอ่ะ
เกมรักทรยศ
โอ้
การแข่งขัน
อ๋อหมอลักหมอลักหมอดูหมอลัก
เกมการแข่งขันคือเกมหมอดูที่ฟันธงคือหมอลัก แล้วก็หักหลังคือทรยศ
เธอไปปั๊มเลยป่ะ
ไม่ไม่เกตมาเลยเกตหนึ่งปั๊ม
ไปปั๊ม
หนึ่งปั๊มเท่านั้น
หนึ่งปั๊มไม่แตกมันเลยต้องเลย
ปั๊มแบบเซ็กซี่เซ็กซี่
พร้อมแล้วดนตรีมา
เซ็กซี่
สี่ห้าปั๊ม
หนึ่งปั๊ม โอเค ยังได้อยู่เกตอยู่ตรงนี้ก่อนนะอย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลง จนกว่าจะมีคนผิด อยู่ยืนใกล้ๆดิมันจะได้เผื่อบึ้มเผื่อบึ้ม พร้อมคนต่อไปครับคุณเกรซครับ
เอาละ
คนทำอาหาร อวัยวะบนสุด ต้นไม้เยอะ
เชฟพ่อครัวหัวป่า
พ่อครัวหัวป่า อาคุณออม พื้นที่แบ่ง ส่วนในบ้านเอาไว้ลองชุด พื้นที่แบ่งส่วนในบ้านเอาไว้ลองชุด
พื้นที่บ้าน
ห้องหุ่น นี่ต้องใส่หุ่นเข้าไปเพื่อลองเสื้ออ่ะคุณลงไปนั่งได้แล้วครับ คุณออมขึ้นมาปั๊มหนึ่งทีครับทีมคุณไม่ได้อะไรละ พร้อม หนึ่งปั๊มครับระเบิด
ได้อีก
ปั๊มสั้นๆได้ไหมคะ
เอาต้องขึ้นสุดลงสุด
อันเนี้ย
ไม่ระเบิดได้อีกสอง
ขึ้นสุดลงสุดขึ้นสุดลงสุด สีใส่เสื้อสีเดียวกับลูกโป่งด้วยกดลงไป กดลงไป ยังอยู่อ่ะอยู่ตรงนี้ต่อไป คุณอิมครับคุณอิมนี่คือละครเรื่องอะไร
อีกสอง
คุณอิมตอบให้ได้นะ
บาร์บี้บาร์บี้บรายเฟอร์บี้กระหังปอบกระสือ
ตุ๊กตาผี
ตุ๊กตาผีถูกต้อง ซาร่า ซาร่า นี่คือละครเรื่องอะไร ผี ใหญ่กว่าคลองแหล่งกำเนิดบั้งไฟพญานาค
ผีอีสานผีอะไรบ้าง
มีคำว่าโขงอะ
ผี
ผีสุสานคนเป็น
เฮ้ย
พูดแม่น้ำโขง
เหนือความคาดหมายมาก
เหนือความคาดหมาย
พูดมาเลยเนี่ยคือไม่คิดเยอะ
พูดแม่น้ำโขง
แก่ง
ฮะ
พูดแม่น้ำ
ด้วย หน้ามั่นด้วย
ผิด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 
อะไรนะ
พูดไปแล้ว
คุณไม่เกี่ยวดิต้องให้เขาตอบแล้วคุณพูดเบาอ่ะ
เอ้า ไม่ได้เหรอ
ตอบเหรอ
เขาตอบว่าอะไร
สุสานคนเป็น
คนเป็น
พูดแม่น้ำ
สุสานคนเป็นอันนี้จะตอบว่า
พูดแม่น้ำโขง
พูดแม่น้ำโขงสุสานคนเป็นผิดครับมาปั๊มเลย
ไม่แล้วฝั่งฉันทำไมได้ละครยากๆ
ไม่แล้วสุดท้าย
ไปนะคะไปนะคะ
หนึ่งปั๊ม กดเลย
สุดไหมสุดไหม
สุดดิดันสุดดันสุด
แตกเลย
เอาเลย
แตกเลย
เอาให้มิดอาจจะไม่แตกก็ได้
แตกเลย
แตกไหม
ช้า
ช้า
แตกเลย
จบเกม
เอาเว้ย
อ่ะคะแนนนะครับทีมคุณอิมนำไปก่อนสี่ต่อศูนย์คะแนนนะครับ เดี๋ยวเรากลับมากับเกมเกมนี้ครับอักษรนำคำตอบ
เกมแรกแพ้ไปก่อนไม่เป็นไรค่ะเราถือว่าต่อให้เขาไปก่อนมันเป็นเกมที่เราอาจจะไม่ถนัดจริงๆแต่ว่าเกมหน้านะคะอักษรนำคำตอบนะคะเกมนี้คือลูกทีมเราถนัดมากแล้วก็เก่งมากนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณซาร่าโดยเฉพาะรัศมีแขนะคะไปดูกันนะคะว่าเขาแบบเป็น เอ็ม วี พี ของทีมจริงๆค่ะ
ดอยสุเทพ ภูชีฟ้า
ภูชีฟ้าได้
ก็ไปขอนแก่นไงขอนแก่น
ขอนแก่น ได้
น้ำตกเอราวัณ
ได้